สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะมารีวิว Ford Everest bi-turbo 4x2 นะครับว่าตัวนี้พิเศษยังไงนะครับ ตัวนี้คือ Ford Everest 4x2 bi-turbo ชุดแต่ง victor นะครับ วันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือชุดแต่งมาใหม่สดๆร้อนๆแบบนี้เลยที่เห็นกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ชุดแต่ง victor จะมีกันชนด้านหน้าด้านล่างแบบนี้นะครับ ครอบเว้าเซ็นเซอร์ไว้ทำให้เซ็นเซอร์แบบไม่ต้องปิดไม่ต้องเจาะใหม่หรือว่าเปลี่ยนมุมย้ายมุมอะไรนะครับ ครอบชุดหน้าให้ดูแบบบึกบึนใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ และเขียนสัญลักษณ์เท่ๆคำว่า victor แบบนี้เลยนะฮะนี่เท่ๆเลยนะครับ และผมก็ตามมาตรฐานเดิมนะครับ ผมก็มารีวิวรถไปด้วยเลยในทีเดียวนะครับ แต่ก่อนที่จะรีวิวรถผมจะพามารีวิวชุดแต่ง victor ก่อนครับคิ้วล้อนี่ครับนี่มาแบบนี้เลยชุดสีดำตัดกับตัวรถนะครับ นี่แน่นี่คือชุดแต่ง victor เท่จริงๆเลยผมก็เพิ่งเห็นวันนี้ผมก็เลยมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับเหมือนกันเลยเห็นไหม แล้วก็รับมาถึงนี่กันชนด้านหลังนะฮะดูนี่ถ่ายมาใกล้ๆก็ได้ครับ ชิดเกิน นี่ ท่อมาเป็นอย่างนี้นะครับ ทรงเลข8นะครับ แล้วก็เป็นโครเมียมเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ ชุดแต่ง victor เป็นกันชนหลังที่ผมบอกนะครับทำให้ดูข้างหลังบึกบึนขึ้นเท่ขึ้นนะครับ และไม่พอสุดพิเศษนะครับ มาด้วยสปอยเลอร์ ของชุดแต่งเต็ม victor แบบนี้เท่ๆนะครับ และอันดับแรกเลยผมจะมารีวิวคันนี้ก่อนนะครับ ตัว bi-turbo 1 1 1 7 4,000 1,704,000 อันนี้นะครับ นี่รอบคันก็จะเป็น ลายเส้นโครเมียมเท่ๆแบบนี้นะครับ บวกกับ นี่มือจับโครเมียม ก็ไม่ได้ หล่อน้อยไปกว่า พี่ใหญ่4x4 เอเวอเรสต์นะครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้เปิดได้ไหมอ่ะเปิดไม่ได้ ขึ้นมาดูบนนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ข้างบนนี้มี moonroof นะฮะเหมือนกันเหมือนกับตัวพี่ใหญ่ 4x4 เอเวอเรสต์นะครับครอบด้านข้างนี่ฮะ ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันสวยๆแบบนี้นะครับปลดล็อก ล็อกรถ กระจกกลางกระจกพับ ปกติครับ ไฟหน้าตัวนี้จะไม่ได้เป็น Matrix LED ครับ แต่ก็เป็นโคมไฟ LED เต็มรูปแบบเหมือนกัน แล้วก็เป็นไฟตัว C Daytime Running Light กล้องรอบคันนะครับ พร้อมกับที่ฉีดปัด โคลนตรงกล้อง ตัวนี้เป็น Adaptive Cruise Control อยู่แล้วครับ Stop and Go ออกตัวตามคันหน้า คันหน้าจอดจอดตามคันหน้านะครับ แล้วก็มีตัวเตือนกันชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัตินะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ากล้องรอบคันนะครับผม แล้วตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเหมือนกันครับ ที่เปิดแสงรับแสงอัตโนมัติ ไฟปิดเปิดเองออโต้นะครับ ใช่ว่าไฟเลี้ยวตัวนี้เวลาเราหักซ้าย ไฟก็จะติดด้านนี้ หักขวาไฟก็จะติดด้านโน้น เป็นระบบ automatic เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีใหม่ของ Everest เลยครับ สีล่าสุดที่เพิ่งออกมาในโฉมนี้ก็คือสีเหมือนน้ำตาลไหม้นิดๆสวยเหมือนกันนะครับ สีนี้ ชุดตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมรอบคันครับ เหมือนตัวพี่ใหญ่เลยแค่ไม่มี four wheel แล้วก็เกียร์ไฟฟ้าแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,704,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจติดต่อผมนะครับที่ฟอร์ดพระประแดงโทร 098-931-6267 ครับ ถ้าอยากชมคลิปดีๆแบบนี้ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมขอลาไปก่อนกับชุดแต่ง victor แบบนี้นะครับ ไว้คลิปหน้ามาเจอกัน สวัสดีครับ